สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราตัวแทนนักศึกษา สาขาวิชาดนตรีศึกษาชั้นปีที่ 4 จะมาสัมมนาในหัวข้อ ถอดบทเรียนในการปฏิบัติทดลองสอนในสถานศึกษา โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และแนวทางการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็อย่างที่พวกเรารู้กันนะคะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือเราประสบปัญหาในโรคระบาดโควิด -19 นะคะ จากระยะเวลาที่เราทดลองสอนเนี่ยก็คือช่วงหลังปีใหม่นะคะ ก็คือวันที่ 4 ถึงวันที่ 17 มกราเนี่ย พวกเราก็จะมีการติดต่อทางด้านสถานศึกษา แล้วก็ทำการขอที่จะทดลองสอน ซึ่งสถานการณ์เนี่ยโควิดณช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสเลย เพราะว่าเป็นช่วงหลังปีใหม่ แล้วก็จะมีการระบาด มีการเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนานะคะ ก็เลยทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนการสอนขึ้นมา ในสาขาวิชาดนตรีของเราเนี่ย พวกเราได้รวบรวมปัญหามากมายเลย จากที่นักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของเราได้ออกไปนะคะ ก็จะมีการสอนรูปแบบใหญ่ๆเลย ก็คือมีออนไลน์ มี onsite มี on hand นะคะ ก็วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนให้โดยที่มีตัวแทนเลยเป็นผู้พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขปัญหาด้วยกันนะคะ ก็อย่างดิฉันเนี่ยในโรงเรียนในเมืองนะคะเขตในเมืองเนี่ยหลังปีใหม่เลย ก็จะมีในตอนที่ยื่นเรื่องไปเนี่ยก็จะมีประกาศว่าหลังปีใหม่ก็จะสอนเป็น onsite แต่หลังจากที่วันที่ 2 ไปเนี่ยคุณครูก็ได้บอกว่าอ่ะเปลี่ยนเป็นออนไลน์นะ แล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนเป็นออนไลน์แล้วเนี่ยแผนที่ทำเอาไว้ในตอนแรกที่เป็น onsite เนี่ยก็เลยต้องเปลี่ยนด้วยนะคะก็นั่นก็คือปัญหาที่ดิฉันเจอนะคะ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณกิติพงศ์คุณกาญจนา แล้วก็คุณสุดารัตน์นะคะก็สวัสดีทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อย่างปัญหาในการสอนเนี่ยหลังปีใหม่ ทุกท่านพบเจอกับนักเรียนหรือว่าได้ให้งานหรือว่ามีรูปแบบการสอนที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะเริ่มจากคุณกิติพงศ์เลยค่ะ
ครับสำหรับผมเองนะครับปัญหาแรกที่พบเลยก็คือแผนการสอนที่ทำไปเราทำไปเป็น onsite แต่พอไปที่โรงเรียนเนี่ยคุณครูได้บอกว่าประกาศเป็นออนไลน์เราก็เลยได้มีการปรับแผนเราก็ปรับวิธีการสอนใหม่ โดยใช้ โปรแกรม Google Meeting นะครับในการสอนกับนักเรียน แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่พบก็คือในการสอนเนี่ยด้วยความที่คาบของที่ผมสอนเองเนี่ยเป็นคาบคู่คือสอนสองคาบติด แล้ว มันมีเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยเบื่อในการเรียน ผมก็เลยมีการสอดแทรกการในการสอนเนี่ยคือใช้เอฟเฟกต์เสียง ที่ช่วยให้การสอนไม่น่าเบื่อเอฟเฟกต์เสียงตลกหรือว่าเสียง ที่เราเห็นตามแม่ค้าออนไลน์เขาใช้กันนะครับ
อ๋อ
มีการใช้แบบนั้นทำให้นักเรียนเนี่ยสนใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ นักเรียนเนี่ยกระตือรือร้นในการเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วมีการสอนไปแทรกมุกตลกบ้าง ชวนนักเรียนคุยบ้าง แต่ว่าคุยในขอบเขตในเรื่องของความรู้ที่เราจะสอน อะไรแบบนี้มีการยกตัวอย่างให้เห็นภาพ แล้วก็เปิดสื่อให้เห็นแบบสลับกับสื่อที่เราทำไป แล้วก็มีใบงานให้นักเรียนครับผม
เป็นใบงานแบบออนไลน์ใช่ไหมคะ
เป็นใบงาน ออนไลน์ครับ เป็นใบงานเหมือนเราแจกใบงานนักเรียนอย่างนี้แหละครับ แต่ว่าให้นักเรียนไปทำในGoogle Form อะไรประมาณนี้ครับ ไปตอบคำถามใน Google Form แล้วก็เก็บคะแนนในนั้นประมาณนี้ครับ
แล้วอย่างคุณสุดารัตน์มีสอนออนไลน์ไหมคะ
มีค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนที่ไปออกสอนนะคะก็คือนักเรียนทุกชั้นจะออนไลน์ยกเว้นม.3 กับม.6 เพราะว่าต้องสอบโอเน็ตค่ะ
อ๋อ
ก็ จะแบ่งช่วงมันจะหนักประมาณวันจันทร์จะมีสอนม.3 ม.3 ก็จะเข้าติวก็จะไม่ได้สอนไม่เหมือนเจอเขาแต่ก็ไม่ได้สอนเขาค่ะแต่ก็ทำการพูดคุยก่อนคือไม่ได้เข้าไปแทรกเวลาเขาติวนะคะก็คือเหมือนช่วงที่ไปโรงเรียนตอนเช้าเราจะทักทายนักเรียนนักเรียนก็จะกล้าคุยกับเราแล้วพอช่วงที่นักเรียนว่างหรือครูเขาพักติวเขาก็จะให้เราเข้าไปพูดคุยกับนักเรียนค่ะก็อาจจะได้สอนบ้างว่าสนใจวิชาดนตรีบ้างไหมหรือว่าสนใจแนวไหนหรือเปล่า นักเรียนก็จะมีตอบว่าสนใจแต่แบบไม่ได้รู้เรื่องลึกอะไรขนาดนี้ค่ะส่วนเป็นออนไลน์ก็จะเป็นที่ได้สอนก็จะสอนม.4 กับม.6 ม.6 ก็ได้สอนอยู่ครั้งหนึ่ง ส่วนม.4 จะเป็นออนไลน์แล้วปัญหาในออนไลน์มันเยอะมากเพราะว่าในแผนการสอนมันเป็นปฏิบัติ
อ๋อใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่า ยึดทั้งแผนของโรงเรียนแล้วก็แผนที่เราเตรียมไปมันเป็นวิชาปฏิบัติก็เลยยากก็
ใช่ค่ะอย่างดิฉันเนี่ยก็เจอคาบเรียนที่เป็นสอนปฏิบัติเหมือนกันแล้วก็ด้วยความที่ว่าเป็นเอกดนตรีก็ต้องเน้นวิชาปฏิบัติแล้วทีนี้ก็มีการพูดคุยกับคุณครูที่ปรึกษาเหมือนกันนะคะว่าเราจะทำยังไงดีเพราะว่าถ้าเราไม่เห็นเครื่องหรือว่าเราไม่ได้ยินเสียงเนี่ยพวกเขาก็จะไม่เข้าใจนะคะ
ใช่ค่ะแล้วคือเราไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนั้นเพราะว่าปัญหาหลายอย่างในระบบออนไลน์ก็คือนักเรียนจะบอกว่าเน็ตไม่ดีโทรศัพท์ไม่สะดวก อะไรประมาณนี้แล้วเราไม่สามารถให้เขามาปฏิบัติเครื่องกับเราได้เราทำได้แค่คือให้เขาท่องจำโน้ตเพลงที่เขาเรียนว่าจำได้ไหม ช่วงแรกคาบแรกที่สอนก็คือเขาเหมือนไม่ได้ฟังเราอะค่ะประมาณว่าเราไม่ได้สอนเขามาตั้งแต่ต้นเราไม่ใช่ครูของเขา
ก็เหมือนเราไปแทรกกลางทางใช่ไหมคะอ่า
ใช่ แล้วคือเขาไม่จำเป็นต้องฟังเราก็ได้เขาไม่ต้องกลัวเราเราไม่ได้เป็นคนให้เกียรติเขา เขาก็ไม่ทำมาพอคาบที่สองเราก็ยังเป็นเราที่สอนอยู่แล้วครูพี่เลี้ยงก็ช่วยครูพี่เลี้ยงจะบอกว่าคือถ้าเขาไม่ตั้งใจการเรียนกับเรานี่คือมีผลต่อเกรดเหมือนกันกลายว่านักเรียนสนใจมากขึ้นแล้วก็ไปท่องจำมาพอคาบถัดมาอีกคือเราบอกเขาก่อนว่าจะสุ่มให้เขาท่อง
อ๋อใช้วิธีการสุ่ม
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้จะเป็นมปลายมปลายจะได้ท่องโน้ตเพลง
อ๋อ
เพลงก็จะยากมาก ส่วนเป็นมต้นมต้นจะสอนตบมือตามจังหวะเพลงโน้ตเพลงที่เขาได้ไป อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเพลงพื้นฐาน แต่มต้นก็จะฟังค่ะมต้นเหมือนเราเป็นคนเข้าไปใหม่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยเป็นคนใหม่ๆในโรงเรียนมต้นเขาจะสนใจมาก เขาก็จะครูครับผมต้องทำไหมครูคะหนูต้องทำอะไรเงี้ยแล้วพอเราให้เขาเหมือนเราสุ่มไปเขาก็เหมือนแย่งกันตอบแต่พอมันเป็นออนไลน์มันแย่งกันตอบ มันก็เลย
อ๋อ ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องค่ะแล้วครูพี่เลี้ยงให้สอนร้องเพลงนักเรียนก็อยากร้องแล้วร้องแทรกกันมามันก็ไม่รู้เรื่องใช่มันเลยมีปัญหากับ
อ๋อ ก็เลยเป็นปัญหาที่ว่า
อย่างนี้ ใช่
สอนนักเรียนให้ความสนใจดีมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โฮ
มากค่ะถ้ามาต้นก็คือสนใจมากแต่ระบบมันเยอะมาก
อ่าค่ะก็อันนี้เป็นโรงเรียนที่คุณสุดารัตน์ได้ไปสอนนะคะถือว่าให้ความร่วมมือค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าโรงเรียนที่ดิฉันเจอเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยความร่วมมือในการตอบคำถามเท่าไหร่ต่อไปนะคะก็คือเราจะมาพูดคุยกับคุณกาญจนานะคะคุณกาญจนาคะที่ได้เรียนในรูปแบบของออนไลน์เนี่ยที่โรงเรียนที่คุณไปทดลองสอนเนี่ยมีรูปแบบนี้ไหมคะ
ที่โรงเรียนไม่ได้สอนแบบออนไลน์นะคะเพราะว่าที่แรกก็แจ้งไว้อยู่ว่าจะสอนแบบออนไลน์แต่แบบมันสอนออนไลน์ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนประถมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะโรงเรียนประถมก็บางคนก็อาจจะมีเครื่องมือสื่อสารในการเรียนออนไลน์บางคนก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยยากลำบากต่อการสอนออนไลน์
ก็คือเครื่องมือไม่พร้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเครื่องมือไม่พร้อมเราก็เลยทางโรงเรียนก็เลยได้เปลี่ยนให้สอน on hand แทนนะคะ
วิธีการสอน on hand on hand เป็นยังไงคะรู้สึกว่าอาจจะมีบ้างนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้พบเจอกันเท่าไหร่เนาะ on hand เป็นยังไงคะวิธีสอน
ใช่
on hand
อ่า ก็ ต้องเตรียมเอกสารการสอนให้นักเรียนนะคะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็นัดแจ้งในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองว่าให้นักเรียนมารับเอกสารไปทำที่บ้านค่ะ
อ๋อถ้าสมมุติว่าพบเจอปัญหาไหมคะอย่างเช่นว่านักเรียนมารับเอกสารเองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีค่ะมีค่ะมีปัญหาก็คือแบบนักเรียนไม่ค่อยมารับเอกสารที่เราเตรียมไว้ให้นักเรียนนักเรียนไม่มารับเลยค่ะแล้วก็มีผู้ปกครองบางท่านก็ไม่อยากให้นักเรียนไม่อยากให้ลูกหลานตัวเองอะค่ะออกจากบ้านออกมาไกลอะค่ะ
อื สถานการณ์ค่อนข้างที่จะแย่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราแก้ปัญหากันยังไงคะ
คุณครูได้ประชุมกันแล้วค่ะว่าถ้านักเรียนไม่มาเอาเอกสาร ทางคุณครูนำเอกสารไปแจกจ่ายนักเรียนตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะคะ
แสดงว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กใช่ไหมคะ
ค่ะขนาดเล็ก
คุณครูสามารถที่จะดูแลกันทั่วถึงได้เนาะ
ค่ะ
แล้วมีปัญหาอะไรอีกไหมคะอย่างเช่นว่าเรา on hand ไปแล้วก็คือการที่เราให้ เอกสารการเรียนรู้มือต่อมือเนี่ยแล้วทีนี้เราสามารถที่จะเก็บรวบรวมคะแนนหรือว่าเก็บงานนักเรียนมาได้ด้วยวิธีอะไรบ้างคะอย่างเช่นให้เด็กมาส่งหรือว่าให้ทำยังไงต่อคะ
มีทั้งให้เด็กมาส่งแล้วก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งมาค่ะ
มีถ่ายรูปส่งด้วยใช่ไหมคะโอ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีกลุ่มไลน์ของแต่ละห้องอยู่แล้วค่ะกลุ่มไลน์ผู้ปกครองของแต่ละห้องค่ะ
้ อืม เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีโรงเรียนไหนที่ว่ายัง onsite อยู่ไหมคะ ทั้งสามท่าน
อันนี้จะได้ onsite กับนักเรียนม.6 ค่ะ
อ๋อ onsite โรงเรียนม.6
แต่มันเป็นโรงเรียน ที่ นักเรียนไม่ได้เยอะมาก
อืม
ใช่แล้วนักเรียนก็จะน้อย ไปเจอคาบแรกเลยคือนักเรียนหญิงหนีเรียน หนีเรียนจะเหลือนักเรียนชายแล้วก็ จะมีนักเรียนที่ปฏิบัติเครื่องเป็นแล้วก็ปฏิบัติเครื่องไม่เป็นแต่นักเรียนที่ปฏิบัติเครื่องเป็นก็คือเล่นดนตรีไทยค่ะ ส่วนจะมีเหลือประมาณ5-6 คนที่ปฏิบัติเครื่องไม่เป็นและไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับดนตรี เราก็เลยแยกเขามาสอนเพราะว่าเขาคนที่ปฏิบัติเครื่องเป็นเราแบ่งให้เขาซ้อมเพราะว่าช่วงนั้นโรงเรียนจะส่งประกวดเกี่ยวกับดนตรีไทยค่ะ เราก็ แยกนักเรียนที่ ปฏิบัติเครื่องไปซ้อมแล้วก็เราก็เอานักเรียนที่เขาไม่รู้เกี่ยวกับดนตรีมาแล้วก็เราไม่อยากปล่อยเขาให้ไปใช้เวลาว่างทิ้งเพราะว่ามันเป็นคือถ้าเราปล่อยเขาเขาก็จะหนีออกจากโรงเรียนไปเลย
อืม
เราก็เลย พาเขามาเรียนเราก็สอนพื้นฐานเกี่ยวกับดนตรี ซึ่งดนตรีเขาโรงเรียนจะเป็นดนตรีไทยแล้วแต่นักเรียนที่เขาไม่ได้สนใจดนตรีไทยก็มีค่ะก็เลยแยกมาสอนเป็นดนตรีสากลเราก็เลยให้ความรู้พื้นฐานเขาไปก็ได้ผลตอบรับที่ดีพอสมควรเลยค่ะเพราะว่า
อืม อ๋อ onsite นะคะแล้วมีมาเรียนกันครบไหมคะ
ถ้าเรียน ปฏิบัติถ้าเรียนต่อหน้านี่คือเรียนออนไลน์นี่คือไม่ครบค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
เพราะว่ามันจะมีสถานการณ์อย่างเช่นว่าเด็กอาจจะ
อืมใช่
พ่อแม่อาจจะไม่ให้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นดิฉันเองก็เจอปัญหานี้เหมือนกันนะคะแต่ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอปัญหากับตัวเองนะคะแต่ว่าเป็นโรงเรียนข้างเคียงกันเองเป็นโรงเรียนประถมที่สอน
อืม
onsite นี่แหละเขายังไม่ประกาศให้เรียนออนไลน์แต่ว่าวิธีในการสอนของเขาก็คือจะสลับ นักเรียนเลขคู่มาวันจันทร์เลขคี่วันอังคารก็จะสลับกันไปอย่างนี้เรื่อยๆ เด็กก็จะน้อยลงในแต่ละห้องก็คือจะไม่ให้มีเด็กมาแออัดกันอย่างเช่นห้องหนึ่งมีประมาณ 30 คนอย่างนี้ก็จะมีวันจันทร์ 15 คนนะคะ15 คนลดจำนวนนักเรียนลง แล้วก็ทำให้ มีระยะห่างในการนั่งมากขึ้น นี่ก็คือเป็นการแก้ปัญหาณช่วงเวลานั้นนะคะในการ onsite ค่ะก็จากที่เราได้อภิปรายกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะสรุปปัญหาได้ว่า เรียนออนไลน์เนี่ยก็จะมีปัญหาก็คือ เด็กไม่ค่อยสนใจในการเรียนนะคะ ก็จะมีการแก้ปัญหาโดยการที่ใช้สื่อที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เรียนแบบ on hand เนี่ยก็คือเด็กไม่ค่อยมารับนะคะ ก็จะมีการแก้ปัญหาโดยการที่ให้คุณครูเนี่ยเอาใบงานไปให้ที่บ้านนะคะ ส่วนในการเรียน onsite เนี่ยก็คือนักเรียนไม่ค่อยสนใจครูนะคะ เพราะว่าครูเข้าไปใหม่นั่นเอง ก็จะมีการแก้ไขปัญหาโดยการที่ใช้คะแนนเพื่อที่จะให้เด็กสนใจนะคะ แล้วก็มีการสุ่มตอบคำถามนั่นเองค่ะ ก็ในวันนี้นะคะ พวกเราตัวแทนนักศึกษา สาขาวิชาดนตรีศึกษาชั้นปีที่ 4 ก็ขอจบการ สัมมนาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ